ก็นั่นแหละเป็นบทพูดที่มาจากในเพลงหนึ่ง โอ๊ะ หืม โอยะ มาตาคันจะซัง กา คันจะ คันจะสั่งคนป่วยหรือเปล่านะคำนี้ คัน จะ อ๋อมีผู้ป่วย อ้าวยังมีผู้ป่วยอีกเหรอคุณด็อกเตอร์เดี๋ยวนะ ถ้าตอนหลังเขาเรียกว่าด็อกเตอร์เทรนหรือด็อกเตอร์อะไรนี่นะนี่จะให้กลับมาชื่อด็อกเตอร์อีกเหรอ ฮัลโหล สงสารเขาจังเลยนะ คิมิวะโคโนมาจิ เธอนี่เธอไม่ใช่คนในเมืองนี้สินะ ส่ายหัว อ่ะโซกะอ๋องั้นเหรอเธอเป็นคนที่มาที่ได้ยินว่ามาทำที่ฟาร์มแคลร์คุงสินะ คิมิโนโคโตะคาเซ ก็ถ้าหากเธอไม่สบายหรือป่วยอะไรก็ มาที่นี่ได้ โบคุโนมานาด็อกตาชื่อของฉันคือด็อกเตอร์ จ้ะจ้ะสงสารชื่อ คิบุนแต่ว่า ก็คือโทโครุต้องคอยดูแลสุขภาพเออใช่ ถ้าตามจริงนะ จะไม่ spoil มากละกันแต่เอาตรงๆด็อกเตอร์แต่ส่วนตัวขออาจจะเรียกระหว่างด็อกเตอร์ไม่ก็เทรนตามชื่อที่เขาแบบตั้งมาทีหลัง ก็ อารมณ์คือเขาเป็นหมอจบใหม่ที่มาประจำการที่ชานเมือง บอกประมาณนี้แล้วกัน แล้วต้องมาเจอสภาพปัญหาอะไรหลายอย่าง อืม คโนมาจิ การดูแลสุขภาพของคนในเมืองนี้ สำคัญมากเออใช่นี่คือ ถือว่าด็อกเตอร์ถือว่าเป็นคนจบ อารมณ์ประมาณว่าหมอจบใหม่ไฟแรงนะ ไดเซนมาจิโด โอ้ย คำ มัน <laughs> คราคุโดได้ก็คือจะ งานที่ฟาร์มลำบากมากหรือเปล่า เธอเป็น คิมิวะโอนาโนโกดาชิคือพูดเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรนู่นนี่แล้วก็มาพูดว่า เธอเป็นผู้หญิงนะอะไรไทยเรียสุขภาพกำลังกายก็ น่าจะแย่น่าดู <laughs> คัน เอรี่ก็ถ้ามีอะไรก็ไปซื้อ ไปคุยกับเอรี่ได้ อ่ะฮะเอ๊ะออกตกใจทำไมอ่ะจริงสิแคลร์คุง ก่อนหน้านี้ โทโดย ตาซึคุริกาอารุณะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออย่าบอกนะว่าเอ้ยยังไม่ทันจะอีเวนท์ที่23เลยเดี๋ยว เดี๋ยวขอเช็คไปหน่อยอธิบายให้ฟังเกิดอะไรขึ้น จีนน นนนี่มันแปลว่า ฮิโต คุ จิ อย่าบอกนะ ยังไม่ทันอะไรเลย คืออย่าบอกนะ ขอเช็คแป๊บขอเช็คคำนิดนึง ประมาณว่า ซึคุริเป็นหมายถึงยาโทโด เดี๋ยวนะ โทโดย ยังไม่ทันอะไรจะเอางี้เลยเหรอ หารู้ไหมหมอ ร่างกายนี่ถึกยิ่งกว่ากอริลลา กรอบเลย เดี๋ยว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  พูดอย่างนั้นไม่ได้ อ๋อ ก่อนหน้านี้มียาจากเมืองอื่นเพิ่งส่งมาถึงเอง จะลองดูไหม เอาแล้วไง อีเวนต์แรกพบก็เอางี้เลยเหรอ คือ ถ้าตามอีเวนต์ในเวอร์ชันเกมบอยมันเป็นอีเวนต์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ด็อกเตอร์เขาจะแบบชอบจะคิดค้นยาหรืออะไรเงี้ย แล้วแบบจะให้เราลองกินยา หนูลองยานั่นแหละ ฮัลโหล ปกติมันจะต้องอีเวนต์ที่2 3ไม่ใช่เหรอ นี่มาอีเวนต์แรกพบจะให้เรากินยาเลยเหรอ ฮัลโหล แล้วแต่มันก็นะ มันหมอเลยทำให้เรารู้สึกว่า เรานี่แข็งแรงนะ กินยานี่ยังไม่เป็นไร แค่น็อกอะไรนู่นนี่หน่อย ซึคุริ <laughs> สมัยตกใจ จะเพิ่มความเพิ่มค่าพลังกายอะไรนู่นนี่ อัพมือชิตเยอะ รสชาติ คิเซอาจจะรสชาติอาจจะไม่ดีอย่างนั้นใช่ไหม <laughs> โนโนโมคานะจะดื่มดีไหมนะ ข้อ2นี่แบบน่าจะตอบปฏิเสธสินะ มาข้อแรก ต้องยอมดื่มหมอ โอ้คิดก็จะลองสินะฟรุ้งฟริ้งดอกไม้ขึ้นเลยสะอางั้นเดี๋ยวลองชิมดูนะ อาจจะ มาซึอิ โซ มาซุยโซ แย่ชะมัด มาซุยโซ ยาปาริมาสกาคาตะ มาสกาตะ มาสกาตะกะ ว่าแล้วเชียวไม่ดีสินะ แต่ว่าเดโม ยอคือคิดะคิคุดะโร ก็ อีไป โม เดี๋ยวประโยคแรก คือ ประโยคบรรทัดที่3นี่มันแปลกๆนะเฮ้ย โม อิปานนมุไกอย่าบอกนะ จะให้เราอยากตัวอื่น ใช่ไหมฮัลโหล ไม่ได้แปลแบบไม่ได้อ่านแบบคันจิอะไรทั้งหมดนะแต่อารมณ์เหมือนแบบเหมือนหมอจะให้เราลองยาตัวอื่นเหรอ น่ากลัว หมอกล่าว นั่นน่ะ ฮ่าฮ่าซูบานายอุโซดะโยอ่ะขอโทษทีโกหกล้อเล่นน่ะดอนนาสครีมอน เชื่อว่า ไม่หรอกแต่ไว้คราวหน้าแล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณมากนะแคลร์คุง อิโรอิโรโต ซันโค ซันโค ถึงจะได้ภาษาญี่ปุ่นบ้างก็เถอะแต่บางคำก็ไม่คุ้นมันก็นะ ซังโค เดี๋ยวนะคะ เจอละ ขอบคุณที่แปลว่าอ้างอิงเหรอประมาณว่า ขอบหลายๆอย่างอารมณ์ว่าเหมือนเป็นข้อมูลอ้างอิงหรือไปช่วยเรื่องเกี่ยวกับงานการแพทย์ให้เขาสินะ จ๊ะ คุย คิมิวะชาเรนจาดนะเธอเป็นผู้พิชิตนะ อาโน หมอคะ ชาเลนเจอร์ผู้พิชิตหรือผู้ท้าชิง เคาน์เตอร์ ด็อกเตอร์ จ้ะแต่ยังขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้นะจ้ะ